สมนักเรียนหนึ่งอย่างละหนึ่งนะพี่ ให้เด็กอะไรเลยครับ
เข้มระดับกลาง ไม่ขม กลิ่นข้าวโพดปลาย ๆ
เอาอะไรลูก
ที่ขายดีเป็น original ของร้านเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ
เป็น signature เลยคือหมดก่อนตลอดพี่
อ๋อ ไอ้นรสิงห์เนี่ยครับ
ครับผมพี่ มันจะเป็นกาแฟสดแต่มันจะออกรสโบราณพี่มันจะออก coffee หน่อยอะพี่
อ๋อ
พอกินปุ๊บเราจะรู้เลยว่ามันเหมือนกาแฟโบราณมากกว่าเหมือนโอเลี้ยงมากกว่าที่มันจะเป็นกาแฟสดอะพี่ แต่มันก็ใช้เม็ดกาแฟสดทำนะพี่
อ๋อ ครับ
มันจะแปลกๆหน่อยพี่แต่มันมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6 นะพี่ตัวเนี้ย
อัน นี้กินเย็นหรือกินร้อน
กินเย็นกินร้อนได้พี่ถ้ากินร้อนเนี่ยถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาจะกินอยากรู้รสชาติของแต่ละตัวจริงๆนะคือเขากินร้อนแล้วใส่นมข้นหวานไปนิดหน่อยเขาถึงจะรู้ว่ามันเป็นรสชาติอะไรแต่ว่าถ้ากินเย็นมันก็คือมันก็จะ
ครับ อ๋อ
drop ความ เด่นของมันออกมาพี่แต่มันก็จะกลายเป็นนุ่มนวลเหมือนขนมอะพี่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าช่วงก่อนถ้าพี่มานี่มันมี30เสิร์ฟตอนนั้น
อันไอ้อะ
เปิดได้สัก3 วันมั้งพี่30 เสิร์ฟของเอาของเวียดนามมาพี่แต่เวียดนามไม่ออกไปโกโก้พี่
ครับ อืม ครับ
ถ้าเป็นโบราณตรงนี้ก็คือเป็นโบราณเหมือน เขาเรียก special โบราณเนาะเอาง่ายๆพี่
อ๋อ
มันก็ยังมาเหมือนโบราณที่อื่นนะครับพี่
อันนี้เราเอาร้อน
ได้ค่ะพี่
อันนี้เอาร้อนอันนี้เอาเย็น
ได้พี่รอแป๊บนะพี่
ครับ
ตั้ง ขายได้
<chuckles>
ถ้าลมไม่แรงนี่ก็พอได้พี่
ครับ เมื่อก่อนมันมีแบบเดียวแบบเดียวนะครับเนาะ
ใช่พี่
เดี๋ยวนี้มันมีหลากหลาย
คือถ้าเป็นแบบสมัยเมื่อก่อนที่เวลาเราไปกินนะพี่คนถ้าพูดถึงตามหลักนะคนสี่สามสามสี่คนแรกมันก็จะกินหัวไงพี่
ครับ ครับ
แต่พอคนสองสามมันก็จะเริ่มจางไปพี่แต่ตอนนี้เราทำช็อตเดียวพี่
<chuckles> อ๋อ
ขาที่ไม่ตึง
อันนี้ใช้แรงอัดของมันเองนะครับเนาะไอไอ
ใช่พี่มันจะใช้ความดันของน้ำพี่
อืมเพราะโดยปกติเวลามัน เขาดันจากข้างบนลง
ใช่ใช่พี่แต่ตัวนี้จะดันจากข้างล่างขึ้นพี่น้ำจะเป็นตัวดันของไอตัวกาแฟพี่
อืม ครับ
แต่มีเม็ดไปออกเปรี้ยวค่ะ แต่ตัวนี้จะเปรี้ยว
อี
เปล่า
นี่อย่างแบบแน่น่ะ <laughs> บอกตั้งแต่แรก
กินสี่แก้ว
จะได้ลองกิน
ไอ้ไปอยากกินไอ้ไปอยากกินฮ้อนตัวเนี้ยค่ะ